Ben 10 เด็กหนุ่มพลังเอเลี่ยน vs Superman บุตรแห่งคริปตัน ใครจะเหนือกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมกล้า Tooney Tunes นะ บอกกันว่าข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงทฤษฎีที่รวบรวมมาจากแฟนๆทั่วโลก ยังไม่ได้มีการยืนยันใดๆ ก็ถือว่าเอาข้อเท็จจริงมาคุย แล้วก็รับฟังกันด้วยเหตุและผลนะครับ แล้วก็ต้องบอกกันว่าเราจะเจาะลึกเฉพาะเบนกับพี่ซุปในกรณีที่มาสู้กันแบบ1ต่อ1เท่านั้น ไม่นับรวมคนอื่นมาช่วยนะครับ และนี่ก็คือหัวข้อภายในคลิปนี้ ยังไงอยากให้ทุกคนดูให้ครบนะครับ เพื่อให้ได้อรรถรสสูงสุด แล้วก็จะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องด้วย ไปถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปลุยพร้อมกันเลยครับ ระดับพลังของ Omnitrix ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มปูพื้นฐานสำหรับทั้งสองฝั่งกันก่อน เริ่มจากเบนที่ใช้พลังของ Omnitrix ระดับพลังของ Omnitrix ช่วงแรกๆที่เบนยังใช้ตัว prototype อยู่เนี่ยจริงอยู่ว่ามันแปลงร่างได้แค่ 10 ตัวเท่านั้น แล้วระหว่างเรื่องก็จะมีเพิ่มมาทีละตัวเรื่อยๆ จนได้อัปเกรด Omnitrix ภาคต่อภาคมาโดยตลอด จนกระทั่งปัจจุบันนี้ Omnitrix ถูกเปิดเผยว่ามันสามารถทำให้เบนแปลงร่างได้เป็นเอเลี่ยนทั่วจักรวาลกว่า 1 ล้านสปีชีส์เลยทีเดียว จริงๆมันก็มากกว่านั้นอีกเท่ากับว่า Omnitrix ตอนนี้มันกลายเป็นไอเทมระดับจักรวาลไปเรียบร้อยแล้ว และก็ได้เฉิดฉายสุดๆเลยในภาค Omniverse ที่ดูจะอธิบายว่าขอบเขตพลังของ Omnitrix มันดูจะเกินไปมากจริงๆ ยิ่งบวกกับตัวของเบนเทนิสันจักรวาลหลักที่เชี่ยวชาญ Omnitrix กว่าใครๆด้วย ก็ยิ่งทำให้เขาบวกกับไอเทมระดับจักรวาลแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกต่างหาก เรียกว่าพอของมาอยู่ในมือของคนเทพไอเทมมันก็เทพกว่าเดิมนั่นแหละโดยจากที่เราเห็นในตอนจบของภาค Omniverse เราจะเห็นว่าเบนกำลังจะออกไปตะลุยจักรวาลใหม่ใช่ไหม แล้วก็ยาวมาจนโตที่กลายเป็นเบนหมื่นไปแล้ว เขาก็ยังมี Omnitrix อยู่เลย แปลว่าทั้งตัวเบนทั้งตัวของ Omnitrix มันได้รวมกันเป็นหนึ่งและแยกออกจากกันไม่ได้แล้วแหละครับ ตรงนี้ถ้าใครจะขอค้านว่าเบนที่เป็นมนุษย์เพียวๆ ยังไงก็สู้คนอื่นไม่ได้หรอก ประเด็นเนี้ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะเบนกับ Omnitrix นับเป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้วเรียบร้อย ถ้ามีเบนก็ต้องมี Omnitrix นั่นเอง ทีนี้คำถามคือระดับพลังที่ทั้งเทพ และก็ยังอยู่ในมือคนเทพขนาดนี้ เบนจะสามารถเอาชนะฮีโร่ชื่อดังที่มีพลังระดับ cosmic ในระดับเดียวกับเขาได้หรือเปล่า และเราก็กำลังหมายถึงบุตรแห่งคริปตันจากจักรวาล DC ที่เปรียบดังพระเจ้าอย่างซูเปอร์แมนนั่นเองแหละครับ ความเทพของชาวคริปตัน โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวของซูเปอร์แมนที่เป็นชาวคริปโตเนียนมาตั้งแต่กำเนิด แถมยังมี Codex ฝังติดตัวอยู่ทำให้เขามีพลังที่แข็งแกร่งมากๆ เผ่าพันธุ์หนึ่งในจักรวาลอยู่แล้ว เรียกว่า base พลังของพี่แก ถ้าเทียบกับสปีชีส์ต่างๆทั่วจักรวาลเนี่ยยังไงคริปตันก็มาเหนือๆอยู่แล้ว เรียกว่าเกิดมาก็เทพเลย โดยพลังหลักๆที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะมีพวกพละกำลังที่แข็งแกร่ง ความเร็วระดับเทพและความทนทานระดับพระเจ้า มีความสามารถในการบิน มีสายตาอินฟราเรดจับพวกศัตรูล่องหนได้ มีลมหายใจเยือกแข็ง แล้วก็ตาเอ็กซเรย์อีก คือหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถเอาชนะพวกผู้มีพลังทั่วๆไปได้หมดเลย และนั่นก็รวมถึงพวกเอเลี่ยนแต่ละตัวที่ Omnitrix มี แน่นอนว่าพี่ซุปปราบเรียบได้แบบชิวๆถ้าตัวต่อตัว แต่ทั้งนี้ความเทพระดับพระเจ้าของซูเปอร์แมนเนี่ยก็มีจุดอ่อนใหญ่อยู่เช่นกันครับ พวกยิบยิบย่อยๆก็จะเป็นพวกเวทมนต์ที่ซุปเคยแพ้ให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่หลักๆแล้วก็คงจะเป็นคริปโตไนท์ที่ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นไหนเขาก็จะแพ้มาทุกที แต่อย่างว่าแหละหลายๆอย่างมันก็อยู่ที่ตัวคนเขียนบทด้วย ว่าจะให้พี่ซุปในอีเวนต์นี้เก่งหรืออ่อนก็ตามนั่นแหละฮะ เดี๋ยวเรื่องพลังและจุดอ่อนเรามาเจาะลึกในหัวข้อถัดไปกันแบบละเอียดดีกว่าครับ จุดเด่นและจุดอ่อนของ Ben 10 กับซูเปอร์แมน 2ฮีโร่คู่นี้มีพลังที่เรียกว่าโหดพอๆกัน และพลังหลายอย่างเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันมากๆครับ คือพี่ซุป base พลังของเขาหลากหลายอยู่แล้ว แต่ตัวของเบนก็หลากหลายเช่นกันจาก DNA นับล้านใน Omnitrix โดยจุดเด่นของเบนข้อนี้ก็จะทำให้พี่แกเนี่ยแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ต่างๆ ที่จะมีพลังพิเศษเฉพาะตัวเพื่อแก้ทางซูเปอร์แมนได้ครับ อย่างเช่น Clockwork ที่สามารถควบคุมเวลาและความเป็นจริงได้ หรือจะเป็นพวกฮีโร่สายเคมี สายแร่ธาตุอย่างพวกกัตรอดที่อาจจะสร้างแก๊สคริปโตไนท์ออกมารมควันพี่ซุปได้ ซึ่งในทางเทคนิคอ่ะมันทำได้อยู่แล้วครับ พวกเอเลี่ยนพวกนี้มันสามารถสร้างแร่สร้างธาตุอะไรขึ้นมาก็ได้ ไม่เว้นแม้แต่คริปโตไนท์ที่จะทำให้เขามีข้อได้เปรียบอย่างมากในการต่อสู้กับบุตรแห่งคริปตันคนนี้ แต่อย่างว่าแหละจุดอ่อนของเบนคือเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา แถมยังมีอีโก้อีกต่างหาก ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตใหญ่ๆจุดหนึ่งเลยที่เป็นจุดอ่อนของเบนเทนิสันขณะที่ด้านบุรุษเหล็กของเราเอง เรื่องพละกำลัง ความเร็ว การบิน การมองเห็นความร้อน และความสามารถอื่นๆอีกมากมาย ที่เหนือมนุษย์ แถมในร่างฟอร์มปกติเวอร์ชั่นเก่งที่สุดเนี่ย พี่ซุปยังมีทักษะการต่อสู้แบบโคตรเทพอีกด้วย เรียกว่าสมชื่อฮีโร่ที่เก่งที่สุดใน DC อยู่แล้ว ยิ่งบวกกับความคงกระพันจากการดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ ก็ยิ่งดูโหดเข้าไปใหญ่เผลอๆดีไม่ดีนะครับ ก่อนเบนจะแปลงร่างได้เนี่ย พี่ซุปรีบพุ่งมาคว้าแขนไว้ แค่นี้ก็ชนะแล้วนะเนี่ย แต่ก็ตามนั้นแหละครับ พี่ซุปแพ้คริปโตไนท์แถมเอเลี่ยนหลายๆตัวของเบนก็แก้ทางซูเปอร์แมนได้แบบหมดจดอีกด้วย เพราะงั้นตรงนี้เราก็จะเห็นว่าทั้งเบนทั้งซุปเองเนี่ยต่างก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป การจะหยิบทั้งคู่มา fight กันซึ่งซึ่งหน้า ทั้งหมดมันอยู่ที่บริบทของการต่อสู้ล้วนๆแหละครับ Ben 10 vs Superman เรียกว่ามีข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าพลังของ Omnitrix จะสามารถเทียบเคียงพลังของซูเปอร์แมนได้ไหม แต่ถ้าเราลองมาวิเคราะห์ถึงพลังที่แท้จริงของทั้งสองดูแล้ว เราจะเห็นได้ว่าพลังของ Omnitrix ที่เขาพัฒนามาตลอดทั้งซีรีส์ Ben 10 นั้นเหนือกว่าคริปตันอย่างแน่นอนครับ เพราะโดยพื้นเพของซูเปอร์แมนแล้วเขาก็เป็นแค่เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์หนึ่งในจักรวาลที่มีพลังระดับเทพเท่านั้น ตอนเขามาอยู่บนโลกคือเก่งจริง เหนือกว่ามนุษย์เยอะ แต่เทียบสเกลพลังในจักรวาลก็ เก่งแหละ โดย base ของชาวคริปตันอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะแพ้ทางเอเลี่ยนตัวอื่นๆของเบนได้เหมือนกัน รวมถึงเอเลี่ยนหลายตัวของเบนก็มีพลังแบบที่ซูปมีด้วย เช่นพละกำลังก็ฮิวมังกาซอ Heat Blast ก็มีพลังเผาผลาญเหมือน Heat Vision ของซูเปอร์แมน Diamond Head มีความทนทาน ความเร็วเราก็มี Accelerate ไหนจะมี Big Shield พลังเยือกแข็งกับ Feedback ที่มีพลังดูดซับอีก เพราะงั้นตรงนี้เบนดูจะเป็นต่อกว่าหน่อยๆ เพราะสามารถพลิกแพลงการต่อสู้ได้มากกว่า พูดง่ายๆ ซุปก็เป็นแค่สปีชีส์หนึ่งในจักรวาล เหมือนพวกเคนิเซเลรันงี้ พวกวาบิแมนเซอร์งี้ อันเนี้ยก็แค่เผ่าพันธุ์คริปตัน เพราะงั้นถ้าเทียบเรื่องพลังแบบเพียวๆ ยังไง Omnitrix ก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับ นี่ยังไม่นับรวมกรณีที่เบนมี DNA ของคริปตันและแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนอีกคนด้วยนะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวมาว่ากันหัวข้อต่อๆไปครับ เอเลี่ยนแต่ละตัวของเบนมีพลังแก้ทางซูเปอร์แมนที่เรียกว่าเยอะมากๆ แต่มันก็ติดตรงที่เบนของเราเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแบบสุดๆ เวลาจะแปลงร่างคือแปลงร่างตามใจตัวเอง ไม่ชอบแปลงแบบที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลย คือเอะอะก็จะเอาฮิวมังกาซอ เอะอะก็จะเอาโฟอาร์ม ทั้งที่ใช้ตัวอื่นมันแทบไม่ต้องใช้กำลังเข้าต่อสู้ด้วยซ้ำ ตรงนี้มันก็เลยทำให้พี่แกมีประสบการณ์ในศึกใหญ่น้อยกว่าซูเปอร์แมนครับ โดยความเจนสนามรบที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ทำให้เบนมีโอกาสแพ้สูงมากๆ ทั้งที่มีไอเทมเทพๆในครอบครอง เพราะด้านบุรุษเหล็กที่มีพลังมหาศาล พี่แกไม่ได้มีดีแค่กำลังนะครับ แต่ดันฉลาดมากๆด้วย เราเคยเห็นเขาใช้เทคนิคกับไหวพริบในการต่อสู้ที่ปรับใช้ในศึกมาแล้วหลายครั้งทำให้เขายืนอยู่เหนือศัตรูอยู่บ่อยๆ บางครั้งเนี่ยคือแทบไม่ต้องออกแรงเลย ใช้สมองล้วนๆเลยก็มี เพราะงั้นนะครับ ถ้าเทียบพลังเพียวๆ Omnitrix ชนะแบบเหลือๆ แต่ถ้าในสนามจริง ดูพี่ซุปจะภาษีดีกว่าเห็นๆ ทีนี้จากที่เราลองวิเคราะห์กันดูเนี่ย เราพบว่าถ้าเบนเขามีเวลาเตรียมตัวนะครับ มีเวลาศึกษาจุดอ่อนและจุดแข็งของซูเปอร์แมน และมีเวลามากพอให้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนต่างๆ เขาจะสามารถแก้ทางซูเปอร์แมนได้แน่นอน แต่กลับกันซูเปอร์แมนไม่มีทางปล่อยให้เบนมีเวลาว่างมาแปลงร่างเป็นตัวนั้นตัวนี้แน่ๆ พละกำลังและความเร็วของเขาเป็นจุดแข็งที่เหนือกว่าเบนแบบคนละขุม ถ้าจับได้ไล่ทันปุ๊บเบนจบเห่แน่นอน 100% ลองคิดดูสิครับ ถ้าเบนเป็น Accelerate อยู่ แล้วก็วิ่งหนีวิ่งหนีไป แต่ซูเปอร์แมนก็มีความเร็วเหมือนกัน พี่แกตามจับทันแบบง่ายๆ และพอจับปุ๊บทีเนี้ยก็เป็นเรื่องของซูเปอร์แมนแล้วว่าพี่แกจะทำอะไร เบนไม่มีทางแปลงร่างทันแน่ๆ หรือกลับกันถ้าเรื่องพละกำลังเนี่ยซูเปอร์แมนก็สามารถพลิกแพลงเพื่อเอาชนะเอเลี่ยนตัวใหญ่ๆได้แบบง่ายๆ โดยที่เบนอาจจะไม่ทันได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวอื่นมาแก้ทางเลยก็ได้ คือได้ว่ากลยุทธ์การต่อสู้เนี่ยยังไงซูเปอร์แมนก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับทำให้เราสรุปออกมาได้ก็คือ ถ้าทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากันตรงๆแบบกระทันหันไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนซูเปอร์แมนชนะขาดลอยด้วยพลังดิบของเรื่องกำลังกับประสบการณ์ แต่ถ้า Ben 10 มีเวลามากพอจะเลือกเอเลี่ยนแก้ทางพี่ซุปเขาก็เอาชนะซูเปอร์แมนได้ชัวร์ๆเหมือนกัน คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์ในตอนนั้นล้วนๆเลยว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงอยู่ ตัวละครกับทิศทางของเรื่องมาเวไหน เราถึงจะเดาได้แบบถูกต้องว่าใครจะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ และนี่ก็คือเบสพลังของทั้งคู่ถ้าต้องมาไฟท์กัน ถือว่าประเด็นนี้เคลียร์เลยนะครับ และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ Omnitrix เก็บตัวอย่าง DNA ของคริปโตเนียนได้ไหม นอกเหนือจากการ VS ของเบนกับซุปแบบร่างปกติที่สรุปไปแล้วเนี่ย มีประเด็นอีกมากมายที่อยากมาคุยกันในหัวข้อ VS นี้นะครับ เพราะจากที่เราทำคลิปนี้เนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลมาแบบละเอียดเลย แล้วเราพบว่าชาวเน็ตทั้งคนไทยทั้งเมืองนอกที่ออกแนวหัวหมอสุดๆเนี่ยพูดกันหลายคนมากๆว่าถ้าเบนจะต้องสู้กับซูเปอร์แมนที่เป็นชาวคริปตันจริงๆทำไมเขาไม่แอบเก็บตัวอย่าง DNA ของคริปโตเนียนมาเลยล่ะ จะได้มีพละกำลัง มีความเร็ว ความแข็งแรง ทัดเทียมกับชาวคริปตันด้วยกัน จะได้สู้กันสูสีหน่อย ตอนแรกเราอ่านข้อสันนิษฐานนี้ เห็นด้วยกับเขานะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลือกเอเลี่ยนมาปราบด้วย ใช้เอเลี่ยนเหมือนๆกันไปเลย แต่พอเราลองไปศึกษาดูจริงๆ เรากลับพบข้อสังเกตหลายๆจุดเลยที่บ่งบอกว่าทำไม Omnitrix ถึงจะเทพมากก็จริง แต่ดันเก็บตัวอย่าง DNA ของชาวคริปตันไม่ได้ล่ะ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าอ้างอิงจาก Man of Steel คาเอล หรือพี่ซุปของเราเนี่ยเป็นบุตรแห่งคริปตันคนสุดท้ายที่ตัวของจอเอลพ่อของพี่แกได้ฝัง codex หรือข้อมูล DNA ของชาวคริปตันทั้งหมดเอาไว้ในตัวแต่เพียงผู้เดียว ก่อนที่ดาวคริปตันจะล่มสลายและส่งลูกชายมายังโลก เพื่อให้เป็นพระเจ้าของดาวดวงนี้ ซึ่งถ้าเราอ้างอิงตามเรื่องนะครับ การที่เบนจะเก็บรวบรวม DNA ของชาวคริปตันมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ พี่ซุปเขาเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ และจะไม่ยอมให้ใครมาเก็บ DNA ไปแน่ๆ แล้วทำไงต่อ จะเก็บจากซากศพของซอสเหรอ หรือจะคริปตันคนอื่นๆที่อาจหลงเหลืออยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีไหม มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอีก ไหนจะมีเรื่องวิทยาการของชาวคริปตันที่ก้าวหน้ามากๆ เพราะงั้นจะเก็บ DNA ของพวกเขาก็คงไม่ง่ายเหมือนปอกกล้วยแน่ๆ เพราะงั้นถ้าถามว่าเก็บได้ไหม DNA ของคริปโตเนียนเก็บได้ครับ แต่คำถามคือจะเก็บมายังไงมากกว่า แต่ทว่าแล้วในกรณีที่ Omnitrix มันเทพเกิน เนื้อเรื่องอวยจัดๆให้เขาสามารถแหวกทุกข้อจำกัดจนสามารถทำให้เบนแปลงร่างเป็นชาวคริปตันได้อีกคนเนี่ยคำถามต่อมาก็จะเกิดขึ้นครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเบนแปลงร่างเป็นชาวคริปตัน อย่างที่บอกไปแหละครับ ชาวคริปโตเนียนเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่ก้าวล้ำมากๆ เขาไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวแบบธรรมดาธรรมดา เพราะงั้นการจะเอา DNA ของคริปตันมามันก็เลยยากกว่าปกติ แถมถ้าได้มาปุ๊บ เผ่าพันธุ์นี้โดยเฉพาะซูเปอร์แมนของเราเนี่ยก็ยังทำอะไรได้อีกมากมาย ระหว่างที่เบนแปลงร่างเป็นชาวคริปตันหรือว่าเป็นตัวเขาเนี่ยแหละ เช่น การยับยั้งการแปลงร่าง บล็อกจิตใจ แยกตัวตนระหว่างที่เบนแปลงร่างเป็นเขาอยู่ ซึ่งเราก็เคยเห็นข้อจำกัดนี้มาแล้วในเคสของ Ghost Freak ไอ้เจ้าเซอร์สแกนเนี่ยมันก็แยกตัวออกมาจากเบนเลย เพราะว่าขัดขืนการแปลงร่างในจิตใจของเบนได้นั่นแหละ ซึ่งนอกเหนือจากการขัดขืนของ DNA ของคริปโตเนียนแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องการแปลงร่างเปลี่ยนผ่านจากมนุษย์กลายมาเป็นชาวคริปตันอีกนะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันแบบนี้มันเป็นอันตรายกับตัวเบนในหลาย ๆ ทางมาก ๆ ด้วย เพราะงั้นโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ถ้าถามว่า Omnitrix มันเก็บ DNA ของคริปโตเนียนได้ไหมทำให้เบนแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนได้หรือเปล่า มันทำได้ครับ แต่มันจะเสี่ยงเกินไปที่จะแปลงร่างเป็นคริปตันเพื่อสู้กับชาวคริปตันแท้ๆ เพราะถ้าเราไม่ช่ำพอเนี่ยโดนอัดยับแน่ๆ และดูการจะแปลงร่างเป็นคริปตันเหมือนกัน มันจะส่งผลเสียกับเบนมากกว่าผลดีซะด้วยซ้ำ สู้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวอื่น แล้วก็มาแก้ทางกันน่าจะดีซะกว่า แต่จริงๆ ก็ใช่ว่าเบนจะไม่เคยแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนคล้ายๆซูเปอร์แมนนะครับ เพราะครั้งหนึ่งใน Five Years Later เบนก็เคยแปลงร่างเป็นโซลาร์สตอร์มมาแล้ว ที่ไม่ว่าเราจะมองมุมไหน มันก็คือพี่ซุปในเวอร์ชั่นเบนเทนนี่แหละ เพราะร่างนี้ระบุเลยครับว่าเขาเป็นคริปโตเนียนจริงๆ และมาจากดาวคริปตันจริงๆ ด้วย ซึ่งก็เป็นเอเลี่ยนอีกตัวที่เทพสุดๆ ในเรื่องเลยแหละครับ Ben 10 vs Superman 1 Million อ่ะหลังจากคุยประเด็นหลักๆของเราจบกันไปแล้ว ก็ถือว่าเคลียร์ไปหลายข้อเหมือนกันนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาว่ากันด้วยประเด็นรองที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่า คือมีหลายคนเหมือนกันที่บอกว่าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเวอร์ชันสมบูรณ์ของ Omnitrix กับ Superman ร่างทอง หรือ Superman 1 Million AKA Superman Prime ที่มีพลังระดับ cosmic เช่นกันเนี่ยมันน่าจะน่าสนใจมากๆเลยเนาะและมันจะเป็นยังไงบ้าง คือคำตอบเนี่ยง่ายมากครับ Omnitrix เวอร์ชันที่ดีที่สุด พลังเพียวๆ ย่อมเหนือกว่า Superman Prime อยู่ดี แต่ทว่า Superman Prime ตัวเนี้ยมีความพิเศษโคตรๆกว่าซูเปอร์แมนร่างธรรมดาคือ พี่แกอยู่บนดวงอาทิตย์มันนานกว่า 15,000 ปีทำให้ความสามารถต่างๆ เพิ่มขึ้นในระดับที่ไม่มีใครสามารถประเมินค่าได้ และเรื่องที่เด็ดที่สุดของพี่แกก็คือความเร็ว โดยซุปร่างเนี่ยมีความเร็วที่เร็วกว่าความเร็วแสงหลายเท่า คือปกติร่างธรรมดาเนี่ยก็เร็วมากๆอยู่แล้ว ถึงขนาดไล่ตามจับเดอะแฟลชได้อะแต่ซุปร่างทองคืออยู่อีกระดับอยู่อีกโลกหนึ่งไปเลย ไหนจะมีเรื่องเป็นอมตะอีก ถ้าเผชิญหน้ากันตรงๆ อย่าหวังว่าเบนจะได้แปลงร่างเลยครับ แค่จะขยับตัวก็โดนจัดการไปเรียบร้อย แบบไม่รู้ตัวแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญในการใช้งาน Omnitrix ของเบนเองนั่นแหละครับที่จะเป็นตัวตัดสินในศึกครั้งนี้รวมถึงการตัดสินใจที่จะใช้เอเลี่ยนต้องห้ามที่เป็นเอเลี่ยนไม้ตายตัวนี้ด้วย บอกเลยว่าเขามาเพื่อเปลี่ยนเกมจริงๆ Alien X vs Superman เชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ หรือกดข้ามมายังจุดนี้เลยเนี่ยน่าจะต้องสงสัยพร้อมๆกันแน่ๆว่า เฮ้ยทำไมพี่กล้าถึงไม่พูดถึง Alien X เลย ถ้าอยากชนะพี่ซุปเบนก็แค่แปลงร่างเป็น Alien X แค่นั้นมันก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ พูดง่ายๆคือมันก็ใช่แหละ แต่เงื่อนไขการแปลงเป็นไอ้หมอนี่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไง เลยพูดในมุมธรรมดาธรรมดาเอาไว้ก่อน เป็นเบนเทนที่ไม่มี Alien X กับซูเปอร์แมน ร่าง base แล้วก็ร่างที่พลังเพิ่มขึ้นมาอีกมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ Alien X ก็เลยละไว้ก่อน เพราะว่าประเด็นของพี่แกมันจะใหญ่เกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิดครับ และต่อไปนี้คือเราจะมาว่ากันถึงพลังของ Alien X ว่าจะสามารถเอาชนะซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นเทพอย่างซูเปอร์แมน 1 Million ได้หรือเปล่า ประเด็นนี้ก็คือเรียกว่ามีเสียงแตกมากๆครับ บางคนเชียร์เบนก็บอกเบนชนะ บางคนชอบซุปก็บอกซุปชนะแหละ แต่ถ้าเรามาลองวัดกันที่เหตุและผลกับข้อเท็จจริงดู เราจะพบเรื่องน่าสนใจมากมายเลยนะครับหนึ่งเลยคือไม่ว่ายังไงก็ตามซูเปอร์แมนไม่มีทางเอาชนะศัตรูที่จับต้องไม่ได้อย่าง Alien X ได้เลยสักนิดเดียวครับ ถึงจะเป็นซูเปอร์แมน Prime ร่างทองก็ตาม เพราะเอเลี่ยนที่เก่งที่สุดในแฟรนไชส์ Ben 10 เนี่ยมันมีพลังเปลี่ยนแปลงความจริง คือจะสู้ยังไงอะต่อยก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่มันแค่ดีดนิ้วแวบเดียว เราก็สลายเป็นจุณไปได้เลย อันเนี้ยเคยเรียกว่าพลังมันเกรียนมากๆสำหรับ Alien X คือไอ้เจ้า Celestial Sapien เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เทียบชั้นกับพวกที่อยู่ในมิติที่ 5 คือมันอยู่เหนือทุกสิ่ง อยู่เหนือจักรวาล เพราะงั้นสรุปง่ายๆ ถ้าเบนไม่มีทางเลือกและต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายอย่างการแปลงร่างเป็นเอเลี่ยน X เพื่อมาจัดการกับพี่ซุปทอง พี่ซุปจบเห่แน่นอนครับ แพ้ขาดไม่มีทางสู้ได้แน่นอน แต่ทว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยความนิยมของพี่ซุปไม่เคยเสื่อมคลาย และซูเปอร์แมนร่างทองก็เป็นร่างที่เอาไปแล้ว เอาว่าล่าสุดนี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา DC เขาได้ปล่อยพี่ซูเปอร์แมนร่างใหม่ๆออกมา และก็ตามนะครับ ด้วยพลังอวยของ DC เขาได้สร้างซูเปอร์แมนร่างใหม่ที่มีสเกลพลังแบบโหดมากๆ โหดเทียบเท่ากับ Alien X ได้เลยแหละครับ และเรากำลังหมายถึงซูเปอร์แมนร่างนี้ Strange Visitor Superman พี่ซุปร่างนี้เนี่ยถือเป็นซุปที่แข็งแกร่งแทบจะที่สุดแล้ว และเป็นคู่ต่อกรกับ Alien X ได้สูสีมากๆ เพราะทั้งคู่มีระดับพลังใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะความเร็วแบบโคตรๆมีตัวตนนอกเหนือจักรวาล หรืออยู่ในมิติที่ 5 พลังโจมตีก็รุนแรง มีพลังบิดเบือนความจริงเหมือนกันอีก โดยเราเคยเห็นพี่ซุปร่างนี้ทำลายมิติที่ 5 มาแล้ว แยกร่างก็ได้ ฉีกเจาะกำแพงจักรวาลแบบดื้อๆก็จัดมาให้เห็นแล้ว และทั้งเขากับเบนในร่าง Alien X ก็เคยผ่านการสร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมาเหมือนกันด้วย จะเห็นเลยว่าทั้งคู่มีพลังที่ใกล้เคียงกันสุดๆ ถ้าเราจับมา vs กัน หวยจะออกมาหน้าไหนไม่มีทางเดาได้เลยครับ เพราะเทพเกินกว่าจะหาคำมาอธิบายว่าทั้งคู่จะตัดสินแพ้ชนะกันด้วยวิธีไหน แต่ถ้าทุกคนคิดว่าร่างนี้ของพี่ซุปคือที่สุดแล้วนะครับ ช้าก่อน เพราะล่าสุดไม่กี่ปีที่ผ่านมา DC เขาเปิดร่างใหม่ของซูเปอร์แมนมาอีกแล้ว และทีนี้มาเพื่อตบทุกคนให้เรียบ ไม่ว่าจะจักรวาลไหนๆ เรื่องอะไร พี่แกตบเรียบแน่นอน และพี่ซุปคนนี้เขาคือ Cosmic Armor Superman พี่ซุปที่โหดที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยนั่นเอง เบนในร่างที่เทพที่สุด vs Superman ในร่างที่เทพที่สุดสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ Cosmic Armor Superman เป็นซูเปอร์แมนที่อยู่เหนือกฎทุกอย่างอย่างแท้จริง พลังเนี่ยโคตรโหดโคตรเวอร์มากๆ คือปกติแล้วพวกตัวละครสายเปลี่ยนแปลงความจริง มันก็จะโกงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างได้ เปลี่ยนแปลงให้ตัวเองชนะก็ได้ แต่พี่ซุปร่างนี้แกโหดกว่านั้นอีกครับ อ้าวงี้ต้องมีคนถามแน่เลยว่า เฮ้ยพี่โหดกว่าพลังเปลี่ยนแปลงความจริงเนี่ยมันมีอีกเหรอ คำตอบคือมีครับ เพราะว่า Cosmic Armor Superman ตัวนี้เขาสามารถทำลายกำแพงที่ 4 ออกมาเพื่อบงการโครงเรื่องได้ครับ ใช่ครับ พี่แกสามารถแต่งเรื่องใหม่ตามใจตัวเองได้เลย ใครนึกไม่ออกก็เหมือนไอ้เจ้าเบรดคอนในจักรวาลริกแอนด์มอร์ตี้นั่นแหละที่เป็นระดับตัวพ่อโหดกว่าดรแมนฮัตตันซะอีก เรื่องของเรื่องคือ Cosmic Armor Superman เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่อยู่ภายนอก Monitor Sphere ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นมิติพิเศษของ Multiverse ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของ DC โดยจะแบ่งเป็นชั้นบรรยากาศ ตั้งแต่ภายในเรื่องออกมา comics ออกไปสู่โลกภายนอกออกไปสู่โครงเรื่องทำลายกำแพงที่ 4 อะไรก็ว่าไปเนี่ยพี่แกอยู่ภายนอกนั้นไปอีกทำให้ซูเปอร์แมนตัวนี้สามารถรู้สึกและรับรู้อะไรต่างๆ ที่คนอ่าน comics รู้ได้ครับ คือแบบฮะเราคิดอะไรอยู่ เราอยากให้อะไรเป็นแบบไหน พี่แกจะรู้สึกได้ แถมเขายังรู้ว่าตัวเองคือตัวละครตัวหนึ่งที่ถูกแต่งขึ้นมา และด้วยความที่ปรับแต่งโครงเรื่องได้ทำให้ Cosmic Armor Superman สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเอง เท่าไหร่ก็ได้ตามใจคิด มีความเข้าใจทั้งจักรวาล และครอบครองจักรวาลไว้ในกำมือ คือเรียกว่าพี่แกจะเวอร์ไปไหนเนี่ย แล้วแบบนี้เพียงแค่พี่แกปรับโครงเรื่องให้ตัวเองเก่งกว่า Alien X หรือแค่เข้าไปปรับให้ Alien X อ่อนแอ หรือเอาง่ายๆนะครับ จะถอด Omnitrix หรือทำลายมันก็ง่ายดายกว่ากระพริบตาซะอีก คือพลังนี้มันโหดที่สุดแล้วแหละ จะมีก็แค่ผู้แต่งหรือพวก One Above All เท่านั้นที่สามารถเอาชนะพี่แกได้นะครับ จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอก เพราะพี่แกถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับศัตรูระดับที่เทพมากๆอยู่แล้ว พลังจะโคตรเกลียนก็ไม่แปลก เพราะว่า Alien X เนี่ยก็เคยเป็นเอเลี่ยนที่เกลียนมาก่อน จริงๆตอนนี้ก็ยังเกลียนอยู่นะ เพราะไม่มีใครสามารถล้มได้เลย เพราะงั้นถ้าถามว่า Alien X เนี่ยเกลียนไหม ก็เกลียนแหละ แต่ DC เกลียนกว่า ด้วยการสร้าง Cosmic Armor Superman มาตบนั่นเอง คือก็เกทับกันไปกันมาแบบนี้แหละ ถึงขั้นที่ครั้งหนึ่งใน comics ของ Ben 10 ก็ยังมีให้เห็นเลยว่าซุปเป็นแค่ comics ในจักรวาลเบนเทนเท่านั้น คือจะแข็งแกร่งแค่ไหน พี่แกก็ไม่ได้มีอยู่จริงที่นี่ เพราะทั้งหมดมันเป็นเรื่องแต่งในจักรวาลของเบนเทน และฉันเบนเทนิสันก็คือคนที่เก่งที่สุดในจักรวาลนี้อยู่ดีนั่นเองแหละครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนหรือว่าจะเป็นซูเปอร์แมน บทอวยใครคนนั้นชนะ จบแค่นั้นเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่ต้องการกันนะครับ ประเด็นเนี้ยต้องเดือดมากแน่ๆ ใครอยากระบายความคิดอยากพูดในมุมของตัวเองมาครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และถ้าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาด หรือเราพูดตกหล่นอะไรไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบไปเราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 มาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ